นี่ครับ โอ้ย
มีดอยู่ไหน
นี่พระเอกของเราครับมีอยู่สองคน ครับบอลบางบ่อครับ
คนบางทรายบอก
อะไรวะ สองคนครับตอนนี้เรากำลังจะยัดเหยื่อครับ ไอ้นี่ ผู้ใดถ่วงกูบังไฟนี่กูว่าให้สดน้ำแกงนะไม่ได้ดอกไฟเด้อ
พรุ่งนี้เช้ารู้ผล
ปลาไหลได้ปลาไหลได้ บังปลาไหลได้
เฮ้ยกลับบ้านเร็ว
นะใส่ตรงไหนเนี่ยเริ่มใส่
เสียบท้ายเลยเสียบท้ายเลยไอ้รูสุดท้ายท้ายสุดเลย
โอ้ถ่ายเลยบอก กูออกว่าไร
มันออกว่าไรนะครับไม่ต้องไปขยับมันเอาเสียบเขานี่เลยครับเสียบเขาเลย
ไม่เสียบเหยื่อ นะ
เอาเข้าข้างหน้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ข้างหน้า
เราเอาวางแล้วใช้อะไร โอ้ใช้นั้น
ไม่
เสียบเลยครับลุง
ครับเสียบเลยครับ
เอาข้างหน้าเลย
เข้าข้างหน้าก่อน
ไอเหยื่อเอาแย่เข้าในรูนี้เลยครับรูใหญ่เลย
เอ้ย
ครับ
ใช้อะไรอ่ะ
พอดีไหม
ปลาเน่าลุง
โอ้ ชอบของเน่าอยู่แล้ว
เอาอีกไหม
พอสมควรพอแล้วครับ
เดี๋ยวมันไม่
อะไรไม่ชอบของเน่าอยู่
ครับ แล้วเราใส่ท้ายรถไปเลย คลองนั้นนะผมว่า
ไปดักที่ไหนเนี่ย ไปดักที่ไหน
ฟองนู่นลุงฟอง
โอ้ทางนู้นเหรอ
จะไปฝั่งนู้นนะพ่อลุงฝั่งนู้นนะครับ
บอกเนี่ยเอาไม้นั้นไว้เขี่ยดิ
นี่ครับบอลบางบ่อ กับ
กับคนบางไทร
เออ
คนแปลงยาว
นี่ของแท้เขากำลังเล่นกันโคตรเหม็นเลยพี่น้องโคตรเหม็นแมงยังวะ ชิบหายเลยยังนะ บอบ พอแล้วมั้ง เอาใส่บ้างเงินด้วย
เอาอีก อุ้ยบังนิดเดียวผมบริหารได้
เหรอโอเคโอเคแปดบ้างดิ
โอ้โห มั่งกินใช้ได้เลย
เราเอาไปทิ้งเอาทิ้งไว้ทิ้งไว้
บ่เอา บ่เหม็นปานใดดอก
เหมือนปลาล้านนะ
ตกปลาเนี่ยตกปลา ขาใหญ่เขาตกปลากัน
ไม่ได้ให้มันรู้
เอ้ยมันจะเหลืออะไรล่ะ แปดบังนะพี่น้องเนี่ย แปดบัง
บังไฟบังไฟ
ครับแปดบัง ลงทุนซื้อมา300กว่าบาท ถ้ามันได้2 โลเนี่ยคุ้มทุน2 โลก็400แล้วเอ้ย450 500ดิ โอ้งงเลย
พี่นั่นนี่บอกว่าว่าถ้ามีถุงนี่จับยัดจับยัดเลย
แต่มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่คุณ ถุงลูกชิ้น บอลบางบ่อ กับกำพ้น
พอแล้วบอก
บางเดกำพ้นบางเด
บางแพงยาวนี่เนี่ย
บางแปลงยาวกำพ้นแปลงยาวครับบนบางบ่อครับ
จะบอลใส่น้อยยังไงบ้างพี่ เดี๋ยวผมหาถุงดีกว่ายัดแม่ง
อันนี้เป็นการเริ่มต้นจากโมงหรอวะ ตอนนี้4:30มั้ง
4:35
4:35 4:30ครับมื้อเช้า คิดว่านี่ล้นครับล้น ล้นยัง บอกหอยเชอรี่ล้นวะเดี๋ยวเรา เบิ่งกัน <laughs> โอ้
หอยเชอรี่บ่
ขัวมัน
มึงดูเห็นกูจับหอยเชอรี่เหรอ
แต่มั่นใจ อยู่แถวนี้บ้านเดอะไวยอก ฉายาเดอะไวยอก เอาเด็กแว่นขึ้นลายอะไรตีแมงวะ เดอะไวยอก บ่บอกว่าอยู่บ้านไหนดอกแต่ว่า เพิ่นกำลังพยายามเบ็ดอยู่ ใส่เบ็ดไว้ขวมทงขวมท่าพุ่นละ จักหมานบ่หมานเนาะ
ต้องใส่เยอะๆกินเน่าๆ
อืม
อันนี้ปลาร้าหรือเปล่า
กำลังทำงานกันอยู่เนี่ยเหลืออยู่6บัง7บัง
สี่บัง
4บัง เขาต้องโทษเอิ้นเอาไว้ยอกวะดิ มันคือไปโดนเหรอวะ เพิ่งนอนตื่นเมื่อกี้เนี่ยมันไปเดี๋ยวมันท่านได้กลับอยู่เนี่ยมันตกน้ำตายแล้ววะ
อย่าไป
โอ้เน่าขาดใจ
เอา คนเติมก็คนตอกเอา กำพ้นเติม ตะบนตอก
เนี่ยกบ
เก็บไป
บ่กินผมกินกบบ่เป็น
บ่ไอ้
คันหมูเจ้ามากินกบแล้วผมไปห่างให้แต่ผมกินบ่เป็น เสี้ยน กำพ้น เสี้ยนบอล ตากล้องนี่เสี้ยนเรา แดกเรานอกอย่างเดียวเลย หาขัวมัน <laughs> เอาวันนี้ใส่ปลาไหลเหมือนเศร้าเด้อเหมือนเศร้า จะได้ก็ว่าพลาดหรอกเหมือนเศร้า นั่นดิเอาหยังไปใส่ในบังอะทางจังไดก็ถือ ปลาไหล โอ้บ้านนี่ไหม คัก อันนี้ว่ามันตำบังไฟเด้ผู้ใดว่าตำบังไฟกูว่าให้มึงแดกสดน้ำน้ำเลยนะเอออันนี้
เออเหม็น
ตำเงียปลาไหลเด้
เฮ้ยมันจะตะบอลเอาให้หมดดิ
เอานั่นเอาไว้เหยื่อแกจะใส่เหยื่อ ไอ้กบแก
อ๋อ
โอเคโอเคมื้อเช้าเจอกัน28พี่น้อง